มาเบิ่งผ่าถังง่ายๆนะครับแบบใส่ลูกหมูพี่น้องครับอาจจะอันตรายในจักหน่อยนะครับต้องใส่ความเชี่ยวชาญ
เฮ้ย แต่บ่มีฝีมือเฮ็ดบ่ได้เลย
ครับพี่น้องครับที่ผ่าถังไอ้สีน้อยนี่ครับ เฮ็ดไอ้แนวย่างปลาพี่น้องมาเบิ่งกันครับเฮ็ดใส่เองครับบ่ต้องซื้อก็ได้พี่น้อง มาเบิ่งครับให้พ่อใหญ่ถาเอา ขาลอย เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งพ่อใหญ่ถาเราสี ผ่าถังนะครับสีเฮ็ด แนวไอ้ย่างปลา นะครับย่างเนื้อย่างนะครับบ่ต้องซื้อเพื่อนพี่น้องนะครับมีถังอยู่ถังหนึ่งเพื่อนด้วยสีเบิ่งง่ายๆพี่น้องครับบ่ต้องซื้อครับครับมีลูกหมูมีอย่างสีพานะครับการใส่ลูกหมูก็จะอันตรายจังหน่อยนะครับพี่น้องต้องใส่ความระมัดระวังพอสมควร
ไปซื้อบัตรครับ
นะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่บานภาพออกมาสิได้เป็นคือเพิ่นว่าบ่ นะครับ
ว่าสิบ่เป็น
มันสิเป็นพอแต่ว่าถ้ามันได้ย่างก็ บ่ได้ซื้อก็คิดว่าก็สิโอเคแล้วครับ กดนะครับโอ้เพิ่นบ่ฮอดใส่ฮอดไอ้ ไม้บรรทัดได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอา ง่ายๆเด้ กดนะครับ
ใหญ่เพิ่น
กดใส่หญ้าผู้ได้พี่น้อง ง่ายๆนะครับ ไม้บรรทัด
ก็ทอกันนี่
ทีมงาน
โอ้พอเขา
เฮ็ดแนวย่างเพิ่นว่า นะครับ ทีมงาน เหี่ยวนาน้องเพิ่น มา
แต่ยืมน้องมาเนาะ
โฟร์แมนเป็นโฟร์แมนมา
เขาไปยืมอย่างเดียวเขา
นะครับ
เออรถได้ที่ไปซื้อเอาดอก อยู่ร้าน
มันสิเป็นแนวย่างปลาบ่พี่น้องเบิ่งครับ มาติดตาม ตอนต่อไปว่าสิเป็นจังได
เป็นยังวะที่
ครับมันสิเป็นแนวย่างปลาหรือสิเป็นจักสิเป็นหยังจักสิเป็นสิมุน
ถังขยะ
หรือมันสิเป็นถังขยะ
ที่ได้ขายของเก่า
พี่น้องครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ เบิ่งพี่น้องครับกำลังพาครับจักสิเป็นจังไดครับ เบิ่งครับ
นี่เป็นไง
ง่ายๆนะครับเป็นแบบจักตรงบ่ตรงบ่พ่อ ตรงอยู่บ่
โอ้ย เฮ้ยเสียไม่เพื่อน
เบิ่งพี่น้องครับ
แล้วนี่เนี่ยบัตรจะกันนี่ จับเขาสิไปตั้ง
เบิ่งครับโอ้เอาง่ายๆนะครับตีนหนีบเอาเลยเด้ โอ้ผมละย่านครับ
ฮะ เป็นนั่น
โอ้ขาดแล้วพี่น้องครับขาดแล้วแต่ว่าเพิ่งพี่น้องครับ
โอ้เป็นอย่างนี้แหละ ได้การเลย
โอ
โอ้ยพอ้ดีเดี๋ยวบอกว่าเอาไปใส่หัวหาไป
เอาไอ้พญาถามาโชว์พี่น้องมันขาดออกแล้ว
นั่น
นี่พี่น้องครับ
ได้การแล้วก็
สิเฮ็ดเป็นบานพับเด้อเพิ่นว่าสิเป็นบานพับคือเพิ่นว่าบ่
จะอย่างนั่นดิ
นะครับ
ปาดตั้งหาดึงนี่ออกเนาะ ไม่เดี๋ยวกระทานที่เปื่อยนี่ติดโต๊ะเลยนะ
พี่น้องครับ สิเสื่อมครับบัดนี้สิเสื่อมเหล็กใส่นะครับ
ไป
ง่ายๆลงทุนบ่กี่บาทครับ
ได้เลยก็จะเปลี่ยนไปล่ะ
บ่มีคนหยังบ่ได้ลงทุนหยังครับลงทุนบ่เกิน20 บาท
ไม่ใช่ของ
นะครับง่ายๆพี่น้องครับ ผู้ใดจะเป็นตัวอย่างก็เฮ็ดได้ครับเดี๋ยวเป็นจังไดก็สิ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดเตา ย่างปลา นะครับย่างทุกอย่างแหละครับอเนกประสงค์บ่ต้องซื้อนะครับ เชื่อมเหล็กใส่ครับ ทีมงานก็ บ่ได้จักจบช่างเชื่อมนะครับแต่ว่าก็เชื่อมพอไปนะครับ เนี่ยพญาตีเฮาสิเชื่อม นะครับบ่ได้หยังครับพอได้ย่างหนูย่างปลาย่าง
เอาตัวนั้น สุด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 แล้วกัน หัวเอ้เอาหัวท้ายหัวท้ายเออ
เบิ่งพี่น้องครับ ลงทุนแค่บ่เกินบ่ฮอดร้อยครับพี่น้องก็ได้แนวย่างปลาให้พี่ให้น้องได้ นะครับก็ผมก็เฮ็ดให้พาให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นแหละครับ ที่นี่ก็สิ เชื่อมเหล็กใส่ก็สิ เฮ็ด ลงทุนบ่ฮอดร้อยพี่น้องครับสิได้แนวย่างปลาครับ ย่างเนื้อย่างหยังก็ได้ครับ
ให้เสมอกันได้
เบิ่งพี่น้องครับ
ดูได้ไหมกันนะ
นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง4หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทีมงานนะครับในการทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ เฮ็ดแนวย่างปลาให้พี่ให้น้องนะครับให้ง่ายๆพี่น้องลงทุนบ่ฮอดร้อยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เก็บอุปกรณ์ก็ นะครับเก็บของเหลือใช้เฮานี่แหละครับมาเฮ็ดครับมันสิเป็นบ่พี่น้อง เบิ่งครับก็สิถ้าเสร็จจังได๋ผมก็สิถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับผู้ใดที่ อันนี้ก็เพิ่งสิเฮ็ดครั้งแรกคือกันนะครับนี่ เฮ็ดครั้งแรกคือกันครับมันสิเป็นแนวย่างปลาบ่พี่น้อง
เฮ้ย
วัดขนาดถังให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งดูครับพ่อใหญ่ถามันขนาดถังเขาใหญ่เป็นยักษ์กว้างปานใด ครับ เบิ่งพี่น้อง
ตลับเมตรบ่เครื่องบ่เต็ม
ถังก็แค่ไอ้50นะครับ50 60ถังนะบ่ได้ใหญ่นะครับถังน้อยๆนะครับพอได้ใช้ปลาเฮ็ด นะครับพอได้ใช้ในครัวเรือนเฮาครับบ่ต้องไปซื้อครับซื้อผมถามเบิ่งพันกว่าบาทพุ่นเนาะ ครับอันนี้ลงทุนบ่ฮอดร้อยพี่น้องเบิ่งครับง่ายๆ พี่น้อง มันก็แล้วนะตัวเนาะ
บ่ยังเอาเลย
บ่ใส่เลยบ่ เถียงกันอยู่เด้อพี่น้องให้สั่งก็เฮ็ดใส่เนาะครับบ่ได้เฮ็ดขายพี่น้อง
เอา สู้เด็กนะ เอาเด็กก่อน ตัดตัวแล้วจะตามก่อนนะ
มาจ๋า เอาตัวเลยใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเทุกคน นี่เอาไว้
พี่น้องครับ
ก็หนาอยู่ได้ นี่ยังดีแต่คนไหนได้ทำ
โอ้ยก็อยากได้อะเนาะ
ใช่ใบควายผมไม่เชื่อทำไมให้มันบาดมือของเนี่ยสิ
โอ้ยบ่ครับ
ข้าวจะผิวออกไหม
มาจับมันนอนนี่ก็
ว่าหาแล้ว
ว่าวันป้องหน่อยเดี๋ยวกันป่านนี้ มันป้องนี่แท้ ดีเบิด
บ่ดีแล้วบ่ดีแล้ว
ไอ้ล่ะมันนั่นเนี่ยเห็นว่า
พี่น้องครับ
กะเบิ่งมาคือกัน
พาให้เพื่อให้ล้มเข่าพี่น้อง นะใกล้สิแล้วนะครับ
มาเนาะ
ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับใกล้สิเชื่อม
ไปเอาตะแกรงมาไป
จางนี่สิ
ตะแกรงใส่
หาตะแกรงมาไป
โอ้ย
บอก
เชื่อมบานพับได้ป่ะนี้ครับที่เพิ่มบานพับแล้ว ใส่บานพับพร้อมครับ
พอแล้วอยู่วะ ฮะ
เชื่อมบานพับใส่บานพับก็ใส่ได้น้อยครับบ่ได้ใส่บานพับใหญ่ดอก
ใช่ครับ
เอาวนก่อน
ฮะ โอ้
ลงทุนบ่กี่บาทนะครับบ่ฮอดร้อยนะครับเราจะได้ เนื้อย่าง อาหารพี่น้อง ครับ
เอาไง
ง่ายๆนะครับเฮ็ดง่ายๆบ่ยากนะครับ อุปกรณ์ก็เก็บเลาะอันเศษวัสดุอุปกรณ์เฮานี่นะครับ ลงทุนก็สิมีแต่ซื้อบานพับ10 บาทครับ ตอนนี้ นะครับ
เปิดได้บ่ล่ะครับ
ไปยังไง เอามัน
นี่นะครับ
ได้เยอะเลยไป
นะครับ บานพับใส่กับสีเสื่อม
ไอ้ขายยังก็บ่เก็บอันนี้ไอ้เอาลงมา
ใส่ถังนะครับอันนี้ครับนี่ครับ เสื่อมไป บานพับใส่ถัง มันจะเป็นแนวอบแนวย่างว่าพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ใกล้สิแล้วนะครับใกล้สิแล้ว นะครับ ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องครับ
โอ้
สอด
สร้างหัวตานอยู่เอาไปยัง เห็นอยู่ดิ
อยู่ไหม
ไปเฮ็ดแห้งเจ้าเชื่อมตัวนี้เลย
อ๋อว่าติดตามยังไงอ่ะ
พี่น้องครับ
ว่าจะตั้งคนอยู่
ได้ไหม ตานี่ จะไม่ได้สูตรมัน
ว่าที่หาลังเกียจ
ต้องหาแล้วเทียเดี๋ยว
ครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครับ
ขาดจ้ะ ไอ้เอ้ย
ให้มันอยู่ทุกคน
มัน
บ่มันอยู่กันมันอยู่กัน
พับไปไหนมันพับเดี๋ยวกูดิ
มันพับไว้ไม่พับทั้งเดียว
มันขาดตรงเลย
บ่แม่น มันไม่ได้ไปหาไปนั่น มันจะซื้อซ้ำนี่เพราะว่าไปหาที่ไหนจองไว้
จองไว้อยู่
ที่ออกหาแล้วอันลูกแหวดึงไว้ตัว
พี่น้องครับแล้วครับใกล้แล้วครับวันนี้จะเอาหาเนี่ยมาจองไว้พี่น้อง
เอาลง
ต่อไปเสื่อมตะแกรงครับพี่น้องครับบัดนี้ เสื่อมตะแกรงใส่กระเบกจังหน่อยนึงครับ นะครับ เสื่อมตะแกรงไปซื้อตะแกรงมาครับว่าคัน ทุกอย่างนะครับทุกอย่าง20 บาท พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับใกล้สิแล้วแล้ว ไอ้สิแล้วผมสิสรุปยอดนะครับว่าใส่ ยอด ใส่จ่ายไปเท่าไหร่ในการเฮ็ดอันนี้ครับ แล้วพี่น้องตัวนี้ครับตะแกรงครับนี่ครับ นี่เสื่อมใส่เล็กพี่น้องครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ลงทุนนะครับ ผมซื้อตะแกรงมานะครับ ตะแกรง2อันนี้อันละทุกอย่าง20 บาทนะครับ ซื้อมา40 บาทพี่น้อง นะครับนี่40 บาท ส่วนเหล็กก็บ่ได้ซื้อหรอกครับ เก็บเอาเลาะนี่นะเพิ่นไอ้ ก่อสร้างมาผมเห็นเช็คเศษเหล็กครับ ลงทุนนะครับ แล้วก็ซื้อโซนี่ครับ ลูกโซแหนี่ครับ ผมนี่ซื้อมาบางหันครับ นี่5 บาทนะครับ นี่5 บาทนะครับ เป็น45 บาท กับซื้อบานพับน้อยๆนี่ครับบานพับน้อยๆ2อันนี้อันละ5 บาท10 บาทพี่น้องสรุปแล้วลงทุน55 บาท นี่ครับนี่บานพับพี่น้องนี่ผมซื้อนี่ครับอันละ5 บาทนะครับนี่2อัน10 บาท สรุปแล้วลงทุนไป55 บาทครับ นี่ครับลงทุน55 บาทพี่น้องครับ ได้แนวไอ้ย่างปลาเลยนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ซื้อครับ อันนี้นี่ครับนี่ ขาบ่ได้ซื้อครับ นี่ก็เสียใส่ นะครับที่ซ่อมแซมนี่ที่มันหักมันอันนี้นะครับที่เสียเอาใส่นะครับ นี่พี่ น้องใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับใกล้สิแล้วแล้วได้ครับนี่สิย่างลองเมืองพ่อมือนี้ครับ
มาสนามมา
เอาปลามาย่างพ่อมือผ่านนี่บอกครับมันสีใหม่หรือมันสีสุกก่อนใหม่หรือจะ เบิ่งพี่น้องครับ
พี่น้องเพิ่น
เบิ่งพี่น้องที่ย่างปลาด้วยครับนี่กำลังสี
เลี้ยงเลี้ยงอยู่ตรงมือ
ต้อง เบิ่งครับปลาตะเพียนครับบางหันไปเอามาบางหันครับ
ห้วยเกี้ยงพุ่นล่ะ
โอ้รายการครับรายการ
แล้วบอกวันว่าแล้วว่ากิน งามครับปลาก็ตรงงาม
ปลาตะเพียนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ
คือว่าย่างปลาเนี่ยกินก็ได้
โอ้แน่นอนแน่นอนครับ มาตรฐานมาตรฐาน รายการครับ บ่มีใหม่ครับพอดีเลยโอ้สุกแล้วนะครับนี่
กินลองเนาะ
ครับมาตรฐานเลยบ่ใหม่ครับพอดีเลย
เกียร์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 
มันใกล้แล้วโอ้มาตรฐานมาตรฐาน